อย่าเพิ่งไปฝากไลฟ์ก่อนไปเยี่ยวก่อน
ทุกคนครับผมรีบกดบล็อกเลยนะครับผมกดบล็อกแล้วก็ไม่ต้องกดติดตามไม่ต้องส่งอะไรนะครับผม เจ๊พราหมณ์หลอกลวงครับทุกคน
ไอ้เต้าของเธอ ห่วงเธอที่ number one
เห็นไหมขนาดเจ๊พราหมณ์ยังใส่ฟิล เตอร์เลยทุกคน
อันนี้ของอะไรเพจของใครของเจ๊พาม
บล็อกเลยนะครับผมนนท์ชัยนันท์คือบล็อกไปเลยอันนี้คือไม่เล่นแล้วนะครับผมจาก
สวยไหม สวยไหมย่า
สวยยาก
น้องพูดว่าอะไรรู้ไหมเมื่อกี้
ฮะ
เธอเหมือนกับผู้สาวใหม่เธอ
อุ้ยต้มหู เหมือนกันเลย ต้มหูเหมือนกันเลย
เหมือนใคร
เหมือนต้องหนังต้องหนัง ตายแล้ว
เอาหน่อยคือกันเนี่ย
ทุกคนเลิกดูเร็วมาดูผมเดี๋ยวผมจะไลฟ์ตอนนี้มา
อะไรเลย ออกไปจากไม่ใหญ่พามโอ้พ่อใหญ่พาม
พี่แจน พี่แจนหน้าตาเหมือนกันเลยเหมือนแม่กับลูกเลยอ่ะ
ฮะ เอา
เขา
โอ้
ยาก
ฟิลแฟนไม่ได้หรอเต้า
เจอกัน19 มีนาคมนครพนม
น่ารัก
นครพนมเรายังไม่เคยไปเลย
ไปแล้ว
ยัง
ไปแล้ว
มากินข้าว
เราเล่นไปแล้วหลายรอบด้วย
โอ้ยกินกับหยังเนี่ยนี่
เหรอ
โอ้ยอ้วน
พี่แจนสวยมาก สวยมากเป็นไงอ่ะ
โอ้ยก็สวยมากๆ beautiful นะ
ถามกลับไปหนูสวยไหมย่า
ไปแล้วปีที่แล้วอ๋อ
มาแล้วอ้วน
ใช่ไหมคุณหนูเพิ่มเลย2 คนอ่ะ
ฉันต้องภูมิใจไหม คุณดูเพิ่มเท่าไหร่นะ
2 คน
2 คน
ก็น้องบอกว่าไม่ต้องมากดติดตามค่ะนะ
นี่เราใช้ความพยายามที่สุดที่เรามีนะ
อะไรนะ
แล้ว Story ปัญญาที่เราจับ
น้องบอกว่าไงนะ ป๊าด น้องว่าอะไรนะ
บล็อกเลยครับ
เอ้า ทำไมน้องใจร้ายกับเรามาก น้องบอกพูดน้องหยองพูดจริงๆเหรอครับ ต้าวหยองบอกให้บล็อกว่าซั่นเอ้ารอ เสียใจจัง ไม่มีกระจิตกระใจทำงานแล้ว จะกินอะไรกันนักกันหนา ห้ามส่งของขวัญ เอา ว้าวว้าว เข้ามาแล้ว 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 บาส พี่กวาง พี่กวาง เข้ามาแล้ว ไล่รอตั้งแต่กี่โมงวะ ไล่รอตั้งแต่ 3 ทุ่มครึ่งอ๋อ จน มาฮอด5 ทุ่ม เขาเพิ่งมาพี่กวาง พี่กวางอยู่ไหน ขอบคุณนะครับ รู้ไหมว่ารอ รู้ไหมว่าเรารอ ขอบคุณปาวานนะ
เอาไปถึงคนตา
ไม่ แล้วให้ดูคะแนนนะแต่หมายถึงว่า
รีดผ้าทาแล้วก็แล้ว ประวานของแท้มาแล้ว แคปไม่ทันพี่กวางรีดผ้าทาแล้วก็แล้วเนาะพี่กวางเนาะ รอเฮ็ดอย่างเอ้าบ่รอจังไดถามพี่กวางเลยเนี่ยพี่กวางบอกเขาหน่อยว่าวันนี้ทำอะไรรอบ้างทำผมรอรีดผ้ารอแต่งหน้ารอจนว่าจะขึ้นเวทียังบ่มาเลย
จะมาเลย
เออ ถ้าไม่ไลฟ์ TikTok ก็ไม่ได้คุยก็ไม่ได้เจอเนาะเอาเข็มขัดมาให้เราหน่อยตัวเอง อยู่หลังตัวเองนะ ขอบคุณท่าเจ้าสิเดี๋ยวจะไปขอบคุณเดี๋ยวนี้แหละเดี๋ยวกำลังจะเดินไปคาถาลงคาถารอใช่ลงคาถารอด้วย เป่าฮอตมนต์คาถาเนาะย่านบ่มาเนาะ นี่ อะไรเพิ่งลงไลฟ์โอ้เหนื่อยไหม เขาคุยกับพี่กวางอยู่ว่าเธอต้องทำงานอยู่แน่นอนเลยเพราะเธอเพิ่งลงไลฟ์เพราะเธอทำงานไง นั่นแหละ ถ้าเธอไม่มาเนี่ยแย่เลยนะเนี่ยวันนี้นะเรานะ เอา พี่กรณ์ถือหวยไหม แน่ ไหนว่าซื้อ33ไม่ดอก22เอาไม่นกไปใส่อ่ะแล้วไปทางไหน ฮะ เอาไม่นกลาดจี งานเข้าทีนี้นะ ถูก22โอ้ยอย่าเอาเรื่องเลขแต่ผมจะโดนบล็อกไม่เอาไม่เอาไม่คุยเรื่อง เธอวันนี้ทำไมเธอไม่ส่งเครื่องบินให้เราสักลำสองลำสามลำสี่ลำหน่อย เร็วๆจะได้เต้นขอบคุณเนี่ย ตุลานั่งเสร็จปะ ตุลานั่งไหนอะ
รานั่งใต้หรอคะ
ไหนอะ อุ้ย วีขอบคุณชิงช้าสวรรค์ฮะคือเป็นชิงช้าสวรรค์มาเธอเนี่ย ขอหนึ่งคะแนนหนึ่ง เอ้า พี่หน่อยชิงช้าสวรรค์มันคืออะไร
อ๋อชิงช้าสวรรค์ มันก็ได้น้อยกว่า มันก็ได้น้อยกว่าปลาวาฬอยู่แต่มันก็ได้อยู่
เอาเหรอ
ใช่
ชิงช้าสวรรค์ก็มาเหรอ โอ้ย ชิงช้าสวรรค์เวิร์กพอยต์ป่ะนั้นมีพ่อพามน่ารักชิงช้าสวรรค์คืออะไรเหมือนเราโง่เลยเนาะ เหมือนเราโง่เลย ตุลานั่งเสียวะ ตุลา ใส่จงให้หน่อย ใส่ใจ
ใส่โจงค่ะ
เร็วๆ
ไม่ได้ใส่ใจค่ะ
หายไปไหนมาหลายวัน
ไปหาผัว
โอ้ไลฟ์สด
อย่าเพิ่งเขาคาราที่ส้มเครื่องบินให้เนี่ย ใส่โจงแล้วก็จะเต้นขอบคุณ
อย่าง
ขอบคุณค่ะ
หัวเขามามนแท้
ยังก่อน
หัวเขามามนแท้
มวนมวนยังไปกูไปคาดมากกูแล้วเมื่อกี้นี่
ใส่เองกับเป็นเด้อพี่น้องแต่ว่ามันละ อยากใส่
มันวานมันน่ะมันไม่เห็นทั้งหลัง
พี่น้องโอ้โหก็บอกเพื่อน
ก็ชินหอตุลาเนาะก็อยากตุลาใส่ให้ใส่อย่าง
สาธุแน่
อันพ่อใหญ่ห้าแหม่ เราเห็นสู้ มันมีเมียน้อย ลักษณะมีเมียน้อยบ่ เห็นปะครับ
เลย
หัว
เลย เชิญเข้ากลุ่มไลฟ์ ใน เอ้าอะไรเชิญแบบไหนไม่เข้าใจมันต้องเชิญยังไงอ่ะเราต้องกดรับเชิญเหรอ ฮะ อะไรนี่ พาไปหาพี่น้ำด่วนได้เดี๋ยวพาไปเนี่ยกำลังจะเสร็จแล้ว
เบียดเอาหยังจาก
ชิงช้าได้เยอะกว่าปลาวานเด้อ
โอ้ยหำชื่อมา
เธอพวกเราเล่นอยู่เสริงสางวันนี้เธอไม่มาหาเราเหรอ
หัวอีกไม่วัดสู้นะ
ขอบคุณ น้องเรยาครับหัวใจครับขอบคุณครับ เอาแอปมันนี่มันคือมีขนตาวะ ผู้ใดมันกดแอปมีขนตาใช่ปะ โอ้โหวายกขนตาไปแบบ
ในบ้าน
ขอบคุณครับ ดึงข้างขึ้นเนี้ย
โอ้ยอยากงาน
ดึงอีกนิดนึง เจ๊พามกินข้าวยังเนาะยังไม่กินเลยขอบคุณครับขอบคุณอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยน้ำเป็นหม้อเป็นหม้อเนี่ย
อะไร
เธอทำไมไม่ส่งอันนั้นให้เราหน่อย
ทำไม
อันมัดเอาเองเลยจ้ะมัดเป็นอยู่นะ
โอ้ย
ถือให้
เอา ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โทรศัพท์บ่มีแบตติหน้าจอคือมืดแท้
โอ้ยมึงก็ดูถูกโทรศัพท์กูเนาะ
เอาแอบเอียงมันหนาหน่อยเถอะ
ขอของขวัญเขาก็นั่นน่ะ
ขอของขวัญหน่อยค่ะ
ประมาณให้พี่นนท์หน่อยค่ะเร็วๆ
ขอปลาวาฬขอปลานีโม่ก็ได้ค่ะ
ไปนีโม่
อันมันมืด มันแนมบ่เห็น
ถ้าไปหาผู้สาวนาคจะให้อะไรถามเขาดู
นั่นเห็นบอกเขาให้ซองหัวใจมาแล้ว หรือซองผับปลานี่
สองหัวใจ ถามเขาดูถ้าไปหาผู้สาวนาคเขาจะให้อะไร
น้องตุลาน่ารักถ้าไปหาผู้สาวนะอุ๊ยมาแล้ว
อะไร
ปลาวาฬไปแล้วมั้งเดี๋ยว
อันนา
ผู้ใดให้บังหันนี่
ที่หลีหมดเหรอ
อีหลี
ผู้ใดอ่ะ
อีหยังนี่ ไทยแลนด์อีหยังนี่
ไหน
นี่
เฟรมแฟน
แฟนจังใด FIFL
กับแฟนไหม
อุ๊ยตายแล้ว
อ่านเปลี่ยนบทภาษา
ตัวที่สองแล้ว
ฮะ เดี๋ยวจะพาไปหา
ให้น้องตุลาค่ะ
โอ
ให้น้องตุลาค่ะเอามาค่ะ
้ ให้น้องตุลาให้มันทำไมตุลาน่ะนะ
นักวอลเลย์ผู้ใดน้อนักวอลเลย์
อะไรนะ
ผู้ใดน้อนักวอลเลย์
เขาไปทำไมเขาทำอะไร
ไลน์นี้สายเปย์เยอะมาก
ไรนี้สายเปย์
เปย์อีกได้ไหมคะ ชัชชุออนค่ะอหย่างเนาะมีว่าชัชชุออน
อะไรนะ
มีว่าชัชชุออนบ่นี่
สัตุออนคืออะไร
จาก คณะไหนคะนี่เพิ่งเปิดเจอ
ไม่อย่างว่าเข้าใจ
จากบ่รู้ข่อยก็บ่รู้ระเบียบจ้า
เขาบอกว่าอะไร
พี่แคปเหนื่อย บ่รู้
พี่แคปไม่ทัน
อยู่ดีก็บอกว่าเป็นนักวอลเลย์อหย่างนี้
ฮะ
ผู้บ่าวเจ้าล่ะอหย่างนี้โอ้ย
เอามาเอามาจะอีหยังดอกคือจะมาอยู่กับคนต่างดาวนี่แหละ <laughs> สวัสดีครับโอ้ย ไปไหนแล้วขอบคุณนะขอบคุณประวานนะครับผม ได้ประวานแต่ว่าอันนี้อยากไทยอยากตัวมันก็เป็นคูณสอง บวกหนึ่งประวาน ผู้สาวนาคอยู่ไหนเดี๋ยวผู้สาวนาคก็มาเดี๋ยวไปเอาไม้ก่อน เตรียมของขวัญเลยเตรียมของขวัญให้เลยจะไปหาผู้สาวนาคแล้ว ได้สองตัวสามแล้ว เหรอ พ่อกันมืออื่นจ้ะไม่เดี๋ยวก่อนไปส่งอันนั้นเนี่ยก่อนส่งเครื่องบินให้เขาก่อนเร็ว เร็ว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 พรุ่งนี้เดินทางไกลมากเลย เดินทางแบบ200เท่าไหร่พี่ต่ายพรุ่งนี้กี่กิโลนะ ฮะ270โลอ่ะ พรุ่งนี้270 70กว่ากิโลไหม ถึงไหมพี่ต่าย ถึง270บ่ถึงหรือบ่รู้ พรุ่งนี้ไกลมากจะต้อง ห่วยแถลงบ้านตุลาแมนครับพรุ่งนี้ไกลจากเธอคิดดูว่าจากนี้ไปอ่ะ ไกลอยู่นะ จากนี้ไปจากอันนี้อยู่ภูผาม่านนะอำเภอภูผาม่านนะ ไกลตรงไหนขอนแก่นมาโคราชอุ้ยตอนนี้นนท์อยู่ภูผาม่านครับ ทางมา บอกครับ ทางมางาน เจ๊พาวันที่3 เมษามาอุตรดิตถ์ เธอต้องให้เครื่องบินไปแล้วมันถึงเร็ว เธอก็ดีดีเนาะเธอเนาะ เราไม่คิดว่าเราจะได้เจอเธอนะเธอ เราก็ยังงงเลยแล้วก็ยังมาทบทวนตัวเองอยู่ เดี๋ยวเราไหว้พระก่อนนะ ไหว้พระขอเครื่องบินก่อนสักลำหนึ่ง
แจกตามาสัญญาแต่คนบ่ยอมจะของแจกหาบ่หาแมงแจกแต่ละ700 800ใบ ทุกมานะว่าสั่นอีกบ่กี่แค่บาทออกลูกจะบอลตัว รวยจะบอลว่าสั่น นี่ละนี่ละนี่ละ พี่น้องบ้านนี่ละฮอดแต่ว่าอย่างหัวผุดว่า โดยเฉพาะแม่มึงเดี๋ยวเออนะฮอดบ่ ฮอดพ่อฮอดแม่ยังกระดอกกระเดียมาหาได้เจ้าบ่นี่กูพี่แม่เจ้าภาพมากูไปเยี่ยมนะ แม่แม่มึงอยากภาษาป่าไม้ที่ซื้อมึงต้องไปฮอดลูกพ่อมึงสักที ให้เกียรติกูนี่ให้เกียรติกูนี่ถ้ามึงไม่ได้กูไม่ไปบ้านของเขาก็มีน้ำหมาที่ตามมึงถามมึงเนี่ยมึงเอากับกูไปมึงเออมึงกินข้าววะบอกว่าไปว่าเถียงกูเมียมึงแค่กูเป็นเมียให้เกียรติกูไม่เถียงกู